สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับน้องหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันว่างๆนะคะ จะมาทำข้าวซอยน้อยกิน อันนี้คือหน้าเนี้ยไม่ได้แต่งอะไรเลย <laughs> หน้าสดเลยสีน้องนี่มะ สีน้อง สีน้องมันนี่เหรอ น้องสีน้องคนสวยมา มาเลย มาติดเลย สีน้องมาตัวนี้เราเหรออู้ตัวตัว นี่เดี๋ยวฉันก็มุ่งมาตัวโล โอ้ เออ สวัสดีค่ะตลอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้อ่อน ลูกเพื่อนค่ะ เพื่อนมีลูกกันหมดแล้วนะคะเลยเตะน้องคมนุ่ม อันไหนอ่ะ อันนี้คือที่เชียงตุงเรียกว่า ผักหมี่ย้อยนะคะ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเรียกว่าผักอะไรเนาะ ถ้าเขามาทำหม่าล่ากินก็อร่อยเนาะย่างไผ่แล้วก็กินหม่าล่าเนาะซ้ำนะ ก็อร่อยนะคะทุกคน วันนี้เราจะทำข้าวซอยน้อยเชียงตุงอีกแล้วไผ่หลับนะคะ เราจะตั้งหม้อเองจ้าวันนี้ เป็นฟองนั่นเนาะ นี่ เอาเหนียวนิดนึง นี่ต้องทาน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่เลย ถ้าใส่น้ำกว่าน้ำนะถ้าใส่เยอะๆก็จะหนามากเลยนะคะ อันนี้ทำชั้นสีขาวเอง นี่ใครไม่มาเราก็ต้องใช้ ไผ่หลวง ที่เชียงตุงเนาะถือว่าเป็นไผ่24 ชั่วโมงก็ตาม แต่ว่า ไผ่ก็จะมีติดขัดบ้างนะคะทุกคน วันนี้ป้องเถอะ เออเจ็บป้องให้เถอะเลยได้ไหมวะ
อ๋ออยู่ไหม
กินไหม ของกินบ้านของคนเชียงตุงจ้า ไว้ค่ะสองจ้านะ นี่จะทำแคป2ชั้น สีแรงปรุงเครื่องนะคะทุกคน ก็จะใส่ถั่วดินแล้วก็
ไอ้นวล เอาไว้ นวล
พริกขั่วจ้า
เอาไว้
นี่ แล้วก็ หอมเจียวอีกนิดนึง
มือเนี่ยห้าวเนี่ย
หอมเจียวอีกนิดนึง แล้วก็อันนี้คือ ซีอิ๊วลำนะคะ ที่เชียงตุงเรียกว่าน้ำจางจ้า ถ้าอยากกินเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวอีกนะคะ ถ้า ไม่อยากกินเปรี้ยวก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นเนาะ แล้วก็ ใส่ น้ำตาลอีกก็ได้ ใส่ผัก อะไรนะผักกาดเศษ แล้วก็ใส่กะหล่ำปีแล้วก็ผักส้มนิดนึงนะคะทุกคน จ้า น่ากินมาก อันนี้ยังไม่สุกนะ ต้องไปนั้นก่อน ว้าว <laughs> อยากให้จมน้ำนะ โอ้เป็นใส่แพ้ น่ากินมาก ดูฟองๆเลย ว้าว น้ำเข้าแล้ว <laughs> ส้มเอาอาวุธให้เขาจุ้มมาเนี่ย ว้าว น่ากินมาก เป็นจังไหนแล้วนี่อิน ใส่น้ำมา ไอใส่น้ำมาจ้ะ
ใส่น้ำมา
จะกับเดียวตัวเองอะ น่ากินมากเลยนะคะทุกคน ข้าวซอยน้อยสองชั้นเชียงตุง นี่จ้า นี่จ้าทุกคนจะมาลองชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ร้อนอยู่ นี่เห็นไหมควันออกเลย อร่อย รสชาติก็จะเผ็ดเปรี้ยวหวานนิดนึง 3 รสชาตินะคะ ชอบแบบไหนตามใจชอบเอาตามใจปรุงเลย ทำไมวันนี้ทำกินนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ไม่มีใครขายเลยนะคะ ก็เลยทำกิน ข้าวซอยน้อยนี่กินทุกวันก็ไม่เบื่อนะคะ น้องหนุ่มแคบขาว แคบชั้นเดียว จิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ ทำสองชั้นแบบนี้ก็อร่อยนะคะ ทุกคน ใส่ผักกาดเศษนี่ยิ่งอร่อยนะคะ วันนี้ไม่มีใครขายนะคะ ก็เลยทำกินซะเลย ถ้าเรามีข้าวเจ้าน้อยเนาะ ก็เอาข้าวเจ้าน้อยมาทำเนาะ กินก็ได้นะคะ ไม่งั้นก็แป้งก็ได้นะคะ แต่นี้ไปซื้อแป้งมาทำกินเองนะคะ อร่อย แผ่นเร็วไม่เคยพอ ต้องเบิ้ล2เบิ้ล3ตลอดเลย นี่แดดร้อนมากเลยนะคะ กับน้องสีฟองอีกแล้ว <laughs> น้องสีฟองจะไปไหน ไปแอวบ้าน ไปดูเขาสาดน้ำสงกรานต์กันนะคะทุกคน โอ้ <laughs> เอา มาเลยที่ว่าหาสุดอีหันนี่ มาเลย พันน้ำบ่าวอ่ะ <laughs> โอ้มาทางยาวมาทางยาวมาทางยาว ไปแอวบ้านไล่แตงโมมันถึงดู <laughs> ไอ้น้องสิวะคิวเลย แดดร้อนมากเลยอร่อยแน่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 วิ่ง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  วิ่งเลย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  อร่อยแดดร้อนมากเลย รู้สึกความรู้สึกเป็นไงบ้าง จะเป็นลม
เย็น
ไม่ใช่เย็นๆร้อนๆมาเจอแบบแตงโมนี้นะคะทุกคน โหสัมมาก เราไปเซ่แบบตู้เย็นก่อน เหนื่อยมากเลย นี่แดดร้อนมากทุกคน ให้แค่หน่อยไปครอบแล้วนะ